อะไรเนี่ย นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอ
โอ๊ยทำไมไข่มันแพงอย่างนี้
แล้วทำไมไม่เลี้ยงไก่ล่ะ สติ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ประมาทเองผมขอโทษ
เย็นทั่วถึงใจ ด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนี้
ไม่ต้องหยุดนะโดไม่ต้องหยุด
เออ
พอยัง
โอเคเลย
ว่ามัน
เดี๋ยวจะกดดันเหรอ
เดี๋ยว
จะกดดันเหรอ
อย่างนี้ เก็บทรงไม่ได้ยังไงเดินเซเดิน
เอาด่ากันไปเลย
เอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายจะโดนหาว่าคอ
พอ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 
เสียดายมันตั้งสติทำใจต้องนั่งเน่งๆเก็บทรงดีๆ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการ ลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตานี่โอ้โหตาเริ่มไม้ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมโดนไปสองสามทีสามทีสี่สามทีสี่โคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดีโคตรดีโคตรดีทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทั้ง
น้ำเยอะเลยอะ
ถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อุ้ย
เก็บทรงไม่ได้
ที่กูมาจาก มาเป็นประจำและกูยังยำและกูยังเติมเติมอยู่ที่เดิมๆเดิมไม่เคยตกกูก็